สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ผมอยู่ที่บางเสาธงวันนี้ผมบุกจากพระประแดงมาอยู่ที่ ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยนะตามผมมาว่าที่นี่มีอะไรดีที่จอดรถอะที่เนี่ยมากมายมหาศาลระหว่างกว่าจะถึงเนี่ยกว่าที่ทางที่ท่านที่จะเดินมาถึงตลาดน้ำเนี่ย สองข้างทางของเยอะแยะเลยแต่วันนี้ผมจะมา present ตรงโซน ตลาดน้ำดีกว่าตลาดน้ำที่นี่มีอะไรดีศาลาให้นั่งรับประทานอาหารเยอะแยะและของที่นี่ถูกมาก ผมมาบ่อยของที่นี่ถูกมากจริงๆจนต้องนำเสนอผมถือว่าเป็นวัดที่พัฒนาตัวอย่างได้เลยนั่นเองวันนี้ไปหาพี่ชายผมดีกว่าอยู่ตรงนี้ตามผมมา เนี่ย ศูนย์เรียนรู้ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดศรีวารีน้อยโอ้ย มากันเยอะๆโอเคมากๆเลยนะ สวัสดีพี่มาร์ทครับ ขออนุญาตติดไมค์ให้พี่มาร์ทก่อน ขออนุญาตนะครับพี่
ครับผม
มาร์ททำอะไรอยู่ที่นี่
ผมก็ช่วยกันดูแลตลาดน้ำและดูแลดนตรีที่ เล่นอยู่ครับเล่นตลาดน้ำเล่นให้
ผมถามจริงๆเหอะดูแลยังไงให้ตลาดมันบูมอย่างเงี้ย
ค้าขาย คือเราก็แบบ มันเป็นแบบตลาดชุมชนนะครับแบบคือคน แบบขายของไม่แพงแบบของเนี่ยเอามาจากชาวไร่ชาวสวนเก็บออกมาขายกันและให้
มิน่าล่ะที่ผมเห็นก็คือ
อ่า
ผักเนี่ยเหมือนแบบจะปลูกเองหรือเปล่านะมารัดหนังยางขายถูกๆเนี่ย
ใช่ ใช่ ปลูกเองปลูกเองกันครับ
อ๋อ
พ่อค้าแม่ค้าก็คนพื้นที่มาขายกันคือเนี่ยได้แบบ โครงการของอาจารย์เขาบอกให้แบบชุมชนจะได้มีรายได้กันมาเปิดตลาด ให้ชุมชนมาขายกันเก็บค่าที่ก็ไม่กี่บาทคนละ50
อ๋อ
บาทเองค่าน้ำค่าไฟ
โอ้เบสิกมากอะ
ที่ใช้ ฮะก็ขายตั้งแต่เช้ายันบ่าย 3 โมงอะครับ
เอางี้เหรอครับตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยเราเนี่ยเปิดเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่มาร์ท
ครับ เสาร์อาทิตย์ ก็6 โมงเช้าก็มาได้เลยร้านค้าก็มาตั้งเสร็จแล้ว
ยัน4 โมงเย็นเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะใครจะมาวันธรรมดาก็ได้นะแต่ร้านเขาปิดแต่ก็ถือว่ามาเที่ยววัด
4 โมงเย็นครับ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ ครับมา มาเที่ยวมาพักผ่อนได้ร่มเย็น
วัดศรีวารีน้อยเราบูมเรื่องหลวงปู่ทวด และข้างๆเราก็จะสร้างสมเด็จโตด้วยมาเที่ยวกันเยอะแต่ไงวันนี้ผมขออนุญาตพี่มาร์คกับผมอ่ะ
อ่า สมเด็จโตครับ ครับ อ่า
เดินชมตลาดหน่อยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมพาเดินครับ
ตรงโซนตลาดน้ำมีอะไรบ้าง
ครับครับ
นะ ตามพี่มาร์คเราไป
ครับครับครับ
เป็นพี่ที่น่ารักของเราอีกเช่นกัน
ครับ
นะพี่ช้าๆเลยพี่ สวย และไม่ต้องกลัวแดดร้อนเพราะเราอยู่ในร่ม
มีร่ม
เราได้รับการอนุญาตจากพี่มาร์คนะครับไม่ได้อยู่มาแหกปากก็ตกทิ่มมันบอกไว้
เนี่ย
ดูดิว่าแต่ละร้านมีอะไรบ้างอ่ะ
ของขายเลยของของเราจะขายถูกจะอร่อยมากจะแบบของพื้นบ้านทำมาจาก
โอ้ท่านดู
ชาวบ้านทำเลย
คือผมพูดตรงอะน้ำย่อยในกระเพาะผมเริ่มโครกครากโครกคราก
ครับ
คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ขายอะไรครับเนี่ย กี่บาทขายยังไง
เออ
ผมว่าราคาที่เนี่ยถูกกว่าตลาดสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นนะผมไม่เอ่ยแล้วกันว่าอะไรแต่ที่เนี่ยถูกมาก
อ่า ใช่ครับ แต่ ยายเขาทำเองด้วยเขาทำเองกับมือเลยนะอันนี้จะทำเองกับมือเลยครับ
อ๋อ ก็อย่างที่พี่มาร์ทบอกใช่ไหมก็คือเราก็เอาวัตถุดิบในชุมชนมา
อ่า ใช่ใช่กล้วย
ทำเองขายเอง
กล้วยก็เก็บจากที่ปลูกในสวนเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ถุงเท้าก็มีนะ
อ่า
วันนี้ขอชมรวมๆในตลาดก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บย่อยๆทีละร้าน
อ่าครับครับครับ อ่านี่ก็ผักพื้นบ้านนะ
อ๋อนี่ไง5 บาท
5 บาทครับ
โอ้โห สบายๆเลย
เออ
เนี่ย
อ่า
คือมันเป็นอะไรที่แบบชุมชนจริงๆนะมันเป็นกลิ่นอาย
ใช่ครับ อ่า
ตรงนี้คือเขตบางเสาธงใช่ไหมพี่
บางเสาธงครับ
แล้วข้างหน้าเราพี่มาร์ทตรงนี้คืออะไรครับทางขวามือ
อันนี้ก็เป็น พญานาคอะไรเนี่ยเขาทำให้คนมากราบไหว้มาอะไรและในบ่อนี่ก็จะมีปลามาปล่อยเนี่ยอะไรแบบ คือว่าให้คนมาพักผ่อนมานั่งเที่ยวมานั่งชมให้อาหารปลาให้ในนี้ก็ได้ให้ในคลองก็ได้
อ๋อเขา ซึ่งรอบๆเขาจะมีโต๊ะหินให้ท่านนั่ง
ให้นั่งพักผ่อน
ใต้ต้นไม้เย็นๆ
ใช่ครับเพราะวันธรรมดาที่ไม่มีตลาดน้ำคนก็จะมาจอดรถกันมาพักผ่อน มาจอดรถแล้วก็มาเดินเที่ยวมาพักผ่อนนอนหลับสบายนะ
อ๋อ หมายถึงว่าต่อให้ไม่มีตลาดน้ำก็สามารถมาเที่ยวในวัดได้
ใช่ ได้ครับได้ครับศาลานี่จะทำความสะอาดเลี่ยมไม่มีสกปรกศาลา
มีหน้าล่ะเมื่อกี้ผมเจอคุณพี่เขาจะคอยเอาไม้กวาดกวาด
ครับครับครับ
มีหน้าล่ะตรงนี้ทั้งที่มีต้นไม้นะแต่ท่านสังเกตป่ะ
ครับ อ่า
จะไม่ค่อยมีเศษใบไม้เพราะเขาจะกวาดตลอด
อ่า ไม่มีจะทำความสะอาดคือว่าถ้าตลาดเราไม่สะอาดเนี่ยคนไม่มาเดินหรอก
โอ้โห อันนี้คุณอุ้ย10 บาท
<laughs> อ่า
คือ
ก็ต้องทำเองอันนี้ทำเอง <laughs> ทำเอง
เดี๋ยวผมชอบร้านนี้เดี๋ยวค่อยมาทำร้านย่อยๆ อันนี้ท่านคือดูแบบรวมๆเลย
<laughs> ครับ
นี่ท่านเห็นไหมตรงนู้นริมคลองอันนี้คลองอะไรนะพี่มาร์ท
อ่า คลองบางเสาธงอ่ะ
อ๋อ ก็จะมีศาลาให้รับประทาน
ศาลา ให้แบบนั่งพักผ่อนกันน่ะ
โอ้โห ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ไก่พันตะไคร้อะครับ <laughs>
อ๋อผมเคยกินครั้งหนึ่งตรง ปากน้ำ
ฮะ
ที่ปากน้ำจะมีอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาทำ
อ่า อันนี้เขาอร่อยอยู่อร่อยอร่อยครับ
เลิศมากอ๋อไก่พันตะไคร้คุณนิด
<laughs> ครับ
sorry เกิดถ้าไม่มีเงินสดท่านสแกน QR code mobile banking ได้นะครับ
ได้ครับ
อันนี้คุณเกต อันนี้ขายอ๋อเป็นข้าวกล่องเราก็มี
<laughs> ข้าวกล่องเรามีแบบเพราะเดี๋ยวคนเขาหิวกันเขาต้องมาซื้อกันแบบมันไม่แพง
ผมว่าที่นี่วางผังตลาดดีอย่างนะพี่มาร์ทคือซื้อปุ๊บเดินไปข้างหลังริมคลองกินได้เลย
ครับครับ ใช่ นั่งทานได้เลยมีถังขยะใส่ขยะเลย ไม่เราไม่ต้องทิ้ง
ที่ผมบอกวางผังตลาดดีคืออะไรรู้ไหม
มัน ครับ
สังเกตตรงทางเดินหลักๆเนี่ย
อ่า
จะไม่มีถังขยะแต่ถังขยะถ้าไม่ต้องกลัว
ไม่มี จะแอบอยู่ ข้างหลังข้างหลัง <laughs>
จะอยู่อีกเลนหนึ่งริมคลองซึ่งถังขยะตลอดทาง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห
คืออันนี้คือทางอาจารย์เขาจะบอกว่าไม่ให้ตั้งแบบนี้แมลงวัน
ใช่
แล้วมันจะสกปรกคนจะดูแบบมาดูแบบไม่สะอาดเขาก็เลยให้หลบไปก่อนถังขยะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดลงเรือนายโจ้เจ้านี้อร่อยมากผมเคยกินแล้ว
อ่า ครับ อ่า
ถูกใจผมสุดๆสวัสดีน้องหยกสวัสดีแม่จิ๋มอีกครั้งครับสวัสดีครับผม
อ่า <laughs>
เฮ้ยร้านนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเนี่ยอันนี้อะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้ก๋วยจั๊บนะ
อ๋อนี่ก๋วยจั๊บเหมือนกัน
ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวก็อะไรก็ใช้ได้อยู่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งคือใต้ต้นไม้
<laughs> อ่า
มันก็จะเย็นๆโดยธรรมชาติมัน คือท่านชอบอะไรก็กินอันนั้นอ่ะ
ครับ
นะแต่ร้านนี้อร่อยก๋วยเตี๋ยวเรือนายโจ้อันนี้ผมเคยกินแล้ว
<laughs> ครับ
อันนี้ถูกมากร้านเนี้ยร้านน้ำแก้วใหญ่25กระเจี๊ยบผมชอบที่สุดเลยทั้งที่ผมเป็นคนไม่ชอบกระเจี๊ยบนะแต่ผมชอบกระเจี๊ยบร้านนี้ สุดยอด
กระเจี๊ยบก็เก็บมาจากนู่นขึ้นอ่ะ
อ๋อคือปลูกเองเอามาเป็นวัตถุดิบทำเอง
โอเค ครับครับใช่ครับ
ข้าวเหนียวปิ้งไอ้นี่เขาคืออะไรครับเนี่ย
ขนมอันนี้ อันนี้ไอ ทองม้วนสดอันนี้ทองม้วนสดอันนี้เขาอร่อยอยู่อร่อยอร่อยครับอันนี้ผมกินมาทุกร้านเลยครับอร่อยแล้วรสชาติอร่อยทำเองเลยทำแบบกับมือเลยแบบทำเดี๋ยวนั้นขายเดี๋ยวนั้นเลย
ทองม้วนสด ผมเห็นแล้วผมน้ำตาจะไหล
ครับ
สมัยก่อนย่าผมอ่ะก็จะทำทองม้วนขายแต่เครื่องมันไม่ได้ไฮเทคเหมือนสมัยนี้
อ่า เออ เออใช่ใช่ใช่สมัยก่อนจะยุ่งยากสมัยนี้มันจะง่ายอยู่
อ๋อ นี่ก็เผือกกล้วยข้าวเหนียวปิ้งอ๋อ10
เออเออครับ
บาทเองเหรอ
อ่าครับ
เฮ้ยมันยังมีขายอยู่อีกเหรอทุกวันนี้
คือในแถวเนี้ยคือก็จะให้ขายถูกๆไง
เฮ้ยคือราคาที่นี่ไม่แพง
ไม่แพงครับ
ผมย้ำว่าของไม่แพงเลย
ครับ
แล้วดูดิอันนั้นเป็นตลาดพระเหรอพี่อาร์ต
ตลาดพระแผงพระแผงพระเขาจะมีพระมาก็แบบ
วัดศรีวารีน้อยเรามันครบวงจรพี่เอาบอกจริง โอเค เมี่ยงคำแบบเสียบไม้ก็มี
อันนี้เมี่ยงคำก็ทำสดๆเลยเหมือนกันเมี่ยงคำทำนี่เลย
อ๋อคุณแม่เมี่ยงคำชุดเท่าไหร่คุณแม่50เอง จริงอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณแม่ขออนุญาตนะ เฮ้ยยังมีอยู่อีกเหรอ50 บาท
ถุงอย่างใหญ่ครับถุงอย่างใหญ่
ไม่ไอที่ผมตกใจไม่ใช่แพงนะ โคตรถูก50 บาท ว่าสิว่าอะไรนะปรบมือให้เลยครับผมแม่งเจ๋งอะ ของถูกมากอะ
ของเขาอร่อยอยู่อร่อยครับ
เดี๋ยวจะมากินเมี่ยงคำคุณโมชุดละ50จริงๆ50จริงๆครับ
ครับ
ระวังเลยไอติมกะทิสดโคตรอร่อยเฮ้ยร้านนี้ท่าทางจะเจ๋ง
ติมนี่ก็ แฟนเขาก็ไปช่วยร้องเพลงนะช่วยเป็นจิตอาสาช่วยร้อง
พี่นพเหรอ อ๋ออยู่ตรงโซนของพี่นพเขา
ไม่ใช่ไม่ โทนพี่นพนะแต่แฟนเขาก็ไปช่วยร้องเพลงที่ เวที
ส่วนอันนี้เป็นร้านกลางซอยก็จะเป็นของชำร่วยของเล่น
ครับ
เมื่อกี้ตอนผมเดินมาผมยังมองอยู่เลยมองไอ้ไก่โอ๊กเนี่ย เนี่ยผมว่าเด็กๆน่าจะชอบร้านนี้อยู่
เด็กๆชอบอยู่เด็กๆอ่า
ร้านกลางซอยขนมของเล่นโบราณวัยรุ่นยุค 90มันก็ทำให้ผมย้อนวัยจริงๆปีนี้ผม45แล้วมันก็เลยทำให้ผมย้อนวัยกลับไปจริงๆพี่
อ่า อ่า ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเด็กก็ยืนร้องไห้แล้ว
ต้องเอาให้ได้
ต้องเอาไว้ได้ดิ้นอยู่นั่นนะ
แหนมติดปากทอดเทียม
แล้วติดปาก กินแล้วมันจะเลอะปากเลยหน่อย ติดปาก
เฮ้ยร้านนี้ก่อนร้านนี้ควันขโมงเลยโอ้ พี่มาร์ท
ครับ
เมื่อกี้มันยังเต็มจานอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ขายดีเขาขายไม่แพง
อันนี้คือขายไม่ทันเลย
ขายไม่ทันแล้ว
คุณแลไก่ย่างสูตรหมดแล้วด้วย
ขายหมดแล้วด้วย ขายดีขายดีอยู่ครับ
พี่ไม่ได้มีปมกับผมใช่ไหมมาถึงแล้วหมดเลยเนี่ยคือเขาขายดีจริงๆบอกไว้ก่อนนี่
มา
พระเจ้า
แม้ว่า จะชิมซะหน่อยหมดซะก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรอเล่นรอเล่นรอเล่น
ไม่ มีผลไม้ตู้ก็มีผลไม้ตู้ก็มี
อ่ะ ต่อไป อันนี้ก่อน
อ่า
แหนมติดปากก่อน
อ่าแหนมติดปาก
อุ้ยแปลว่าร้านนี้เขาขายดีคุณแลไก่ย่างสูตรโบราณ
อืม อืม
เดินมาทีควันขโมงหอมมาก
อืม
โอ้โห
อ่า
ราดข้าว50แหนมทอด2อย่างอ๋อมีแบบราดข้าวด้วย
อ่า อ่า ครับ เออมีหลายอย่างทำยำแบบนั้นเลย
อย่าบอกนะว่าอันนี้ก็ปลูกเอง
ปลูกเองครับอันนี้เก็บมาจากในบ่อเลยในบ่อกันเลย
วิถีชุมชนจริงๆนะผมว่า
อ่า อ้าววิถีชุมชนจะเอาแบบเก็บมาจากในบ่อเลย
เหมือนตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแถวบ้านผมนะ
ครับ
ก็วิถีชุมชนแบบนี้แต่ตลาดน้ำวัดศรีวารีร้อยเราก็ไม่ธรรมดาผมบอกเลย
อ่าใช่ใช่ อ่า อ่าครับครับ
สายเด็กๆท่านจะชอบแบบ
อืม อ่า
ระบายสีเซรามิกสายไหมอะไรก็มี
เออมีสำหรับเด็กๆครับ
ของที่นี่หลากหลายจังนี่ ยังไม่หมดนะ
ครับ
ยังไม่อู้
อืม
ข้าวเกรียบปากหม้อของเรา
ไอ้นี่ข้าวเกรียบปลาหม้ออร่อยที่สุดในวัดศรีเนี่ยเจ้านี้ครับ
อ๋อเป็นหลายๆสี
<laughs> เนี่ยเขาจะของเขาจะอร่อย
โอเคสาคูก็มีเหมือนเขาจะทำไม่ทันเลยนะ
อ่าใช่ใช่เขาจะอร่อย
อ๋อนั่นไงแต่พอดีเลยขอดูหน่อย
อืม
ครับ
อืม
คือกว่าจะทำเสร็จแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ธรรมดา
อ่าใช่อ่าทำเดี๋ยวนั้นขายเดี๋ยวนั้นเลยทำไม่ทันนะ <laughs> เจ็ดสี
ข้าวเกรียบปากหม้อ7สีเลย
<laughs> โอ้
ปั้นเงินขนมไทย
ก็
ร้านกุมารีอ๋อถักโครเชต์เอง handmade
อ่า อ่าครับถักเอง
สวัสดีคุณแม่ งานฝีมืออันนี้ เลิศมาก เป็น gift
อ่าครับ
เดี๋ยวผมจะ present ให้หมดทุกร้าน
อ่าครับครับครับ
บัวลอยไข่หวานก็ทำไม่ทันเลย
อ่าบัวลอยไข่หวานเขาก็อร่อย
นะ นี่เดี๋ยวก่อน
อ่า
พี่
ครับ
ผมสะดุดป้ายนี้จังเลยพี่มาร์คคนท้องคนพิการคนยากไร้ทานฟรีข้าวมันไก่ร้านนี้คืออะไร
<laughs> ครับ ข้าวทานฟรี ครับก็ช่วยเหลือสังคมอ่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาร์คข้าวมันไก่มันชื่อพี่นี่เหรอ
นะ ครับ <laughs>
ทำไมคนท้องคนพิการคนยากไร้รับประทานฟรีเพราะอะไรพี่มาร์ค
คือแบบบางทีคนเขาแบบไม่ค่อยมีเขาอยากกินเขาไปยืนมองอะไรเราก็เออให้เขากินไอ้คนท้องเราก็เพื่อให้เด็กเขากินในท้องอะไรเนี่ย
โอ้อนุโมทนาพี่เฮงๆปังๆ
อ่า ครับ อ่าที่ร้านผมก็จะมีร้านผมจะมีร้านอยู่แฟนขายอยู่ก็ติดป้ายอย่างนี้เลยใหญ่ๆ
ร้านอยู่ตรงไหนร้านแฟนพี่
ปากทางหนองเปือครับ
อ๋อปากทางหนองปือเดี๋ยวผมจะไป
อ่าอ่า
present อีกก็คือผมชอบร้านแบบนี้
<laughs> ครับ
อันนี้คือเกื้อกูลช่วยเหลือสังคม
ผมจะติดป้ายอย่างนี้นะ ช่วยเหลือสังคมครับ
อันนี้พี่มาร์ทดูแลเหรอ
อันนี้ผมก็มาช่วยขายเพราะว่าผมต้องเอาข้าวไปให้นักดนตรีเขากินกันให้เขาฟรีอะไรเนี่ย
เฮ้ย ฮะให้ฟรี
ครับก็ต้องให้ ก็กินกันเพราะว่าเขามาเล่นให้ฟรีไง
ผมอยากให้สังคม เป็นแบบนี้เยอะ
ครับใช่ใช่ใช่
ยกนิ้วให้ร้านนี้
เออ
present เลย
ครับเราก็ช่วยเหลือสังคมไป
ร้าน ซูชิก็มี นะฮะ บัวลอย7
อันนี้หอยทอดหอยทอดก็อร่อย
ข้างๆบัวลอยเราก็จะเป็นหอยทอด
เนี่ย หอยทอดหอยทอดเขา
คุณกบคุณกาวหอยทอด
เขาจะขายหมดทุกวัน ของเขาอร่อยหอยทอดุ
อ้ยแต่อันนี้ผมเคยยกแล้วเพื่อนผมเคยขายมันหนักมาก
อ่า อ่า หนักครับ
คุณแม่หนักมากใช่ไหมครับ ผมเคยยกอันนี้หนัก อันนี้อุ้ยแล้วอ๋อมีที่ให้นั่งรับประทานใต้ต้นไม้เย็นๆ
มีที่นั่ง มีที่นั่งได้เลยครับ
โอ้แล้วซูชิก็มี
ของเขาอร่อยเขาจะหมดอยู่แล้วมั้งดูเหมือนจะหมดแล้ว <laughs> ขายดีขายดีครับ อร่อยของเขาอร่อยมากครับ
เดี๋ยวมา present
อ่า
ทำตอนต่างหากร้านเด็ดๆแบบนี้ต้องนำเสนอ
ครับครับครับ ครับ
นะข้าวแกงอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้นมจีนน้ำพริกน้ำยา
คุณตุ๊ขนมจีนน้ำยา
อันนี้ของเขาอร่อยอันนี้จริงๆเราผมชอบกินนะ
สวัสดีคุณแม่
ผมชอบกินน้ำพริก
คนในชุมชนเหมือนกัน
<laughs> ชุมชนในเหมือนกันเป็นชุมชนคือส่วนมากจะเป็นคนในชุมชนทั้งนั้นนะครับ
คุณแม่ เท่าไหร่กล่องนึง
ของนี่30แกงขี้เหล็ก
เฮ้ย
อ๋ออันนี้นี่แกงขี้เหล็กแต่อันนี้
มันยังมีเดี๋ยวมัน คือมันยังมีอยู่อีกเหรอ30 บาท
นี่แกงขี้เหล็กเขาทำกันเองเขาทำเอง
ไอ้ที่ผมตกใจไม่ใช่มันแพงนะมันถูกมากอ่ะ
มา
ขี้เหล็กช่วยทำให้หลับสบาย30 บาทจริงๆใช่ไหม ถูกมากบอก
ถูกครับ
เฮ้ยตลาดน้ำวัดศรีวารีน้อยเราผมว่าของถูกมาก
ครับ
ใครบอกขายของแพงผมเอาหนังยางดีดหูเลยบอก
อันนี้ไม่แพงไม่ปลา
ลูกชิ้นหมูพริกไทยดำอ๋อปลาสลิดอะไรเราก็มีแม่สวัสดีครับ
เค็มปลา สลิดนี่
ผักคุณแม่ก็ มันเหมือนแบบวิถีชุมชนชาวบ้านเลยนะ
ผักก็เก็บมาเองนะเก็บมาจาก
หน่อไม้ก็มี
ใช่
อันนั้นอะไรห่อหมกมันคืออะไรร้านโน้ต ปลาส้ม
อันนี้ปลาส้มเขาก็คือจะทำกันเอง
ปลาหลนเต้าเจี้ยวหลนกะปิคั่วก็มี
อ่า อ่า ครับ
ข้างหน้านั้นคือถั่วทอด
ขนม
ขนมไทย พี่ผมสงสัยนิดนึงถ้าเกิดสมมติผมมาตลาดน้ำวัดศรีวารีน้อยแล้วผม ปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำผมทำยังไงอะพี่
นี่เลยครับห้องน้ำสะอาดเลยครับ
ไหน อ๋อ
ฝั่งนู้นจะเป็นของผู้หญิงฝั่งนี้จะเป็นของผู้ชาย
เขาเขียนไว้แล้วนะอย่าเข้าผิดนะ หน้าคว่ำเลยนะบอกว่าเฮ้ยแต่ทำไมทำดูดีจังตอนแรกผมนึกว่าเป็นศาลา
ครับ อย่างสวยทำอย่างนี้ไม่ทำไม่นั่นไม่คิดว่าเป็นห้องน้ำ
อ๋อคือท่านไม่ต้องกลัวท่านจะถ่ายเบาถ่ายหนักที่นี่โอ้ห้องน้ำสวยมาก
อ่า ครับครับแต่ยังมีอีกหลังศาลานี่มีอีกเยอะมี
เลิศอ่ะ คือเรามีไว้หลายจุดแต่ท่านไม่ต้องกลัวที่ผม
ใช่หลายจุด
present เนี่ยคืออยากให้รู้ว่าท่านจะปวดยังไงมีให้เข้าแน่นอนมีค่าใช้จ่ายไหมเข้าอ่ะ
อ่า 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 ไม่มีครับเข้าได้สบาย
แล้วแต่ศรัทธา
ไม่ต้อง
ถ้าอยากจะให้ก็ไปหาตู้หยอดเอา
ใช่ใช่อันนั้นถูกต้อง
แต่ที่นี่ไม่เก็บตังค์
ไม่เก็บไม่เก็บ
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรมีตัดผมด้วย
นี่คือว่าเขาจะมาช่วยมาแบบมาตัดผมแบบนักเรียนที่เขาเรียนตัดผมอ่ะแบบทางโรงเรียนเขามาเขาตัดให้ฟรีอะครับ
อ๋อคืออันนี้ตัดฟรี ก็ให้ใช้พื้นที่ศาลาด้านล่างมาทุกอาทิตย์
เขาจะมาทุกอาทิตย์ อ่า มาทุกอาทิตย์เขาจะมาแบบมาตัดแบบคือเราอยากตัดไปตัดได้เลย บางอาทิตย์ก็จะมีย้อมผมให้ฟรีด้วยนะถ้าตัดผมไม่มาก็ย้อมผมมาเขาจะสลับกัน
อ๋อ อ๋อ
มาคือย้อมแบบผมงอกอะไรเนี่ยไปย้อมได้
เฮ้ยวัดเราเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างได้เลยนะพี่
ครับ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  อันนี้คือว่าอาจารย์อยู่ที่อาจารย์
เนี่ยผมงงมานานแล้วอาจารย์ท่านพระครูอะไรครับเนี่ยที่นี่
เขาเป็นคน พระครูปลัดสุวัฒนกวีคุณ
ท่านสมภารเจ้าวาดรูปปัจจุบัน
อาจารย์ เจ้าวาด รูปปัจจุบัน
วัดพัฒนาตัวอย่าง
ครับ
เสาเสมาธรรมจักรต้องมาวัดเนี่ย
ครับผม
ผมบอกเลยต้องมา
ครับครับ
เราเดินไปต่อดีกว่าพี่
อ่า อันนี้ก็กล้วยอะไรเนี่ยมะพร้าวเพิ่มแต่เขามันหมดแล้วแต่เขามีมะพร้าวเป็นมะพร้าวปั่นมะพร้าวไม่ปั่นแต่เขาหมดแล้วมะพร้าวเขาหมดแล้ว
มะละกอ
อันนี้ขนม พื้นบ้านขนมไทยอะไรเนี่ย
อุ้ยขนมไทยทั้งนั้นเลยในร้านนี้
อ่า อ่าอืม
โอ้แม่สวัสดีครับคุณแม่ยิ้มหวาน
อืม อืม เอ
คือของพวกนี้ทำใหม่ๆสดๆเขาไม่ได้เอาของค้างคืนมาขายท่านในท่านดู
อ ไม่ ค้างเลยทำตัวนั้น
คุณแม่ครับที่ปั้นๆอยู่นี่คืออะไรคุณแม่ที่
ขนมต้มค่ะ
ขนมต้ม
ค่ะ ขนมต้มมันมีสาม
อ๋อนี่ไง
อ่า
สีสี่สีเลยนะคะ
อ่า อ่า
อ๋อแล้วก็ไป
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ใหม่ๆร้อนๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้ขนม อ๋อไอ้ที่เราชอบกินนี่หว่าเดี๋ยวก่อน
อืมอืม
คือปกติผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแต่รู้อย่างเดียวว่าเม็ดกลมๆใหญ่ๆแล้วคลุกมะพร้าว
อ่า ครับใช่ใช่
อ๋อไอ้ที่ผมชอบกินคืออันนี้
อ่า
เพิ่งเห็นครั้งแรกครับบอก
อ่าครับ
ขนมไทยฝากไปด้วย
อ่าอ่า อันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
กล้วยไอ้กระเพาะปลากระเพาะปลา
สวัสดีครับ
กระเพาะปลา <laughs> กระเพาะอันนี้เขากระเพาะปลาหม้อใหญ่เขาขายดี
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา อ่า
50 บาทเองเหรอได้กำไรเหรอ
<laughs>
ไม่ทำไมที่นี่ของถูกจังพี่มาร์ท
ครับของถูกครับ <laughs>
ไม่มีเงินสดสแกน QR code Mobile Banking ได้เช่นกัน
ได้ได้
เลิศนะ โอเคมากอ่ะ อุ้ยอุ้ยร้านนี้ก่อนร้านนี้ก่อน
ขาหมูขาหมู
ขาหมูก็มี
อืมครับ
และไอ้ข้างๆขาหมูคือพี่
อืม ขา
เป็นเล้งแซ่บ
เป็นเล้งเล้งแซ่บต้มแซ่บ
คือใครชอบเวอร์ชั่นขาหมูก็เอาอันนี้ใครชอบแบบเล้งๆ
อืม อืม อ่า อ่า
ก็อันนี้ก็ได้เช่นกันมีขาไก่ด้วย
ครับ อ่า
จะตีนไก่ใครจะเรียกก็แล้วแต่
อ่าอ่า
นะผมเรียกตีนไก่
อ่า
โอ้โห
พื้นบ้าน
คุณแม่สวัสดีครับ
เรียกตีนไก่
คุณแม่ก็ยั่วผมเก่งนะคือว่าเหมือนวางยาไงวางยานะเอามาลาด
เออ
เดี๋ยวมาทำตอนให้ครับชื่อร้านขาหมูป้าควรใครกินก็ติดใจ
ป้าควร ป้าควร อ่า
ใครคิดสโลแกนเนี่ย
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ร้านร้านของเล่นหน่อยนะ
อ๋อของเล่นก็มีเลยนะ
อ่าอ่า
อ๋อของเล่นเราไม่ได้มีร้านเดียว
เออ
เราก็ยังมีของเล่นอีก
อ่าใช่ อืม
พี่มาร์ท
ครับ
เฮ้ยทำไมมาตรงนี้มันได้ยินเสียงเพลงมันเกิดอะไรขึ้นพี่
อ่า มันมีจิตอาสาเขามาร้องเพลงให้คึกคืนให้ตลาดคึกคืน
ลานดนตรีอยู่ข้างใน
ลานดนตรี ครับผม
อ๋อไอเราว่ามันไม่ใช่เพลงที่เปิดจากเทปหรืออะไรเนี่ยแหมพูดจากเทป
เออ อ่าไม่ใช่ครับ
คือมีลานดนตรีให้เราไปร้องเพลงได้
ครับ คือ ไปร้องได้คือ
พี่นพดูแลตรงนั้นอยู่
ครับพี่นพดูแลอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เบื้องยวนเฮ้ยที่นี่ก็มี
อืม อืม ครับผมมีครับ
ตลาดพระประแดงมีเจ้าหนึ่ง
อ่า
นะครับ
อ่า
ที่นี่เราก็มีอันนี้กล่องละ
อ่า
เฮ้ย40เองเหรอ
เออ
เฮ้ยไอ้ที่ผมตกใจคือมันถูกเอาบอกตามตรง
แม่ครับบอกที่นี่อร่อยกว่าครับอร่อยจริงๆครับ
ดวงเดือนขนมเบื้องยวนและเบเกอรี่
เออ
อ๋อมีห้อยจอด้วย
เออ
เลิศอ่ะกะหรี่พับก็มีสวัสดีคุณแม่ กะหรี่พับย่า ธัญทิพย์ ก็ขายตัวนี้ประจำเหมือนกัน
ครับ
มีถั่ว
3เวอร์ชั่นถั่วไก่เผือก เดี๋ยวจะอุ้ยตัวละ15 บาทเอง
ครับ
เฮ้ยที่นี่ถูกครับตรงถูกมาก อ้อน้ำตาลสดบ้านแพ้วก็มีไม่ต้องไปถึงบ้านแพ้ว
อ่า ครับมาที่นี่ได้
แต่มาที่ตลาดน้ำวัดศรีวารีน้อย
อ่า อ่า
โอ้โห ผมชอบผักแบบเนี้ยพี่
อ่า
คือเหมือนอย่างที่พี่บอกตอนต้นรายการแหละก็คือว่า
อืม อืม ครับ อืม
เราเอาของที่ปลูกเองวิถีชุมชนแล้วก็เอามาขาย
อ่าใช่ ครับอ่าใช่
เยอะอุ้ยแล้วเรือพวกนี้คืออะไรอ่ะพี่
เรือนี่คือว่าอาจารย์เขาเป็นเรือเก่าแล้วมาทำใหม่มาทำให้มันดูดีแล้วก็มาโชว์ไงมันจะเป็นของเรือโบราณอะไรที่เขาไม่ใช้กันแล้วไง
แต่ผมประทับใจอย่างพี่มาร์ทคือเราจะเอาภาพเก่าๆ
อืมครับ อ่าอืม
และข้อมูลใต้ภาพเหมือนว่าเดินไปได้อ่านประวัติ
อ่า อ่า อ่าใช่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 เพราะภาพนี้ว่าอะไรพศอะไรอะไรอะไรเนี่ยเขาจะบอกเลยตลอดเลย
เหมือนย้อนยุคไป โอ้โหวัด ตลอดนะตลอดแนวกำแพงสีขาวเลยอ่ะ
ครับตลอดแนวเลยครับอืม
อ๋อ ร้านเยอะแยะอ่ะพี่มาร์ทเดี๋ยวจบรายการตรงนี้ดีกว่าเนอะนะ
อ่าอ่า
พี่มาร์ทครับ
อ่า
ฝากตลาดน้ำวัดศรีวารีน้อยเราหน่อย
อ่า อ่าครับ
บอกให้ผู้ชมเข้ามาเที่ยวเยอะๆหน่อยพี่
อ่า มาเที่ยวตลาดน้ำวัดศรีวลีน้อยมา ช็อปมาชิมมาเที่ยวของจะถูกของกินของอะไรอร่อยมาไหว้พระทำบุญไหว้หลวงปู่ทวดไหว้หลวงพุทธจารย์โตหลวงพ่อเสือ ลานจอดรถจอดได้หลายร้อยคัน
เพียบอะ
เพียบเลยแล้วว่ามานั่งพักริมคลองมีศาลานั่งพักร่มเย็นสบายครับมาเลยครับ
เย็นเย็น
สะอาดตลาดสะอาดมาก
เดินมาโอ้โหมีคนกวาดตลอด
อืม มีคนทำความสะอาดตลอด
อย่าลืมนะครับเปิดเสาร์อาทิตย์
อืมอ่า
ใครจะมาวันธรรมดาก็ได้ไหมแต่ไม่มีตลาดแต่สามารถมาทำบุญให้อาหารปลาได้เช่นกัน
ครับ ครับไม่มี ใช่ใช่ใช่
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับในเขตบางเสาธงตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยนั่นเองวันนี้ยังไงขอบคุณพี่มาร์ค
อืม ครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> อ่า
นะครับ ยังไม่จบ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะนัดพี่มาร์คไปทำเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ด้านในอีก
อ่าครับ
เอาไว้ตอนต่อไปดีกว่าอย่างวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่อนุญาตให้เรามาทำรายการกันที่นี่นะครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับครับผม
ขอให้ทางตลาดเฮงๆปังๆ
ครับ ครับครับก็เปิดมา3
เลยนะครับ
ปีแล้ว มาช่วงนั้นโควิดก็เลยหยุดไป แล้วพอโควิดเริ่มดีแล้วก็เปิดขึ้นมาอีก เมื่อก่อนเปิดแรกๆเอาจะบูมกว่านี้อีกจะคนจะเยอะมากเลยเปิดแรกๆครับ
นี่ยังไม่บูมอีกเหรอตอนนี้ก็บูมแล้ว
อ่าตอนแล้วพอดีมันมีโควิดไปโควิด2 รอบ
ครับ
มันก็เลยแต่นี่ก็ถือว่าโอเคแต่ยังดีแต่
แต่ตอนนี้ผลตอบรับเยี่ยมมากแล้ว
ใช้ได้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
จนทีมงานผมต้องบอกว่าเฮ้ยตลาดนี้พลาดไปได้ไงนั่นเอง
ครับ ครับ
สุดยอดอ่ะ
ครับครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับนะ ขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่มาร์ทจบอยู่ที่ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยบางเสาธงนั่นเอง
ครับ
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับครับ
พี่มาร์ทตลาดเราของขายหลากหลายจริงๆนะพี่นะ
ข้าวหลากหลาย อืม
ของถูกด้วยอันนี้ผมชอบถูกมาก
ใช่ เมื่อตอนที่ยังตลาดเลิกแรกๆนะเต็มหมดเลยของขายเนี่ยเต็มหมดเลย อ๋อ
ชอบของถูก
อืม
ถูกมาก
ครับ